สวัสดีครับท่านผู้ชม AISPLAY นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล ThaiLeague บี วาย ดี ซี ไลออนซิกลีกหนึ่งนะครับ เกมนี้เป็นเกมคู่ Friday Night นะครับหนึ่งคู่ก็จะเป็นการพบกันระหว่างอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอยุธยายูไนเต็ด ในส่วนของการบรรยายวันนี้นะครับมีคุณยิ่งรักรักสุวรรณและผมโยธินอลิกเลอร์เป็นทีมผู้บรรยายนะครับเป็นอยุธยาเอาบอลมาได้เวโรจน์เปิดขึ้นหน้าไปทางด้านซ้ายเอาครับเติมขึ้นมาครับอิสลามียาเซียอิสลามี ไหลเข้ามาตรงกลางแล้วไข่โอเค หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยโอ้โหจิรวัตร
ดูอีกครั้งครับ บอล ริมเส้นเลยครับให้มาไคเก้แล้วมันฉลับครับบอลมันดีดมาฉลับโกมิสแล้วมัน เสียบคานเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับ
โอ้โหกลายเป็นสองแรงบวก
เหมือนมันแคนนอนกันอยู่นะครับแล้วก็บอลมันเสียบใต้คานไปเฉยเลยครับไคเก้ไลเมส
ใช่ ยาโลครับใช้ความแข็งแกร่งเอาบอลมาได้ เปิดฉลับไปนิดนึง โดนดัก อ้าวแล้วบอลมันไปเข้าทางดิโก้ยังได้อยู่ไม่ออกด้วยดิโก้ซานโตส จีเข้าไปของมาเข้าซ้ายสายแล้วปั่นลูกนี้โอ้โห ยังสวยเลยครับดิโก้ซานโตส สองศูนย์ เลยครับอยุธยา
ประตูที่สองของเขาในฤดูกาลนี้นะครับมีเวลาแล้วปั่นด้วยซ้ายบรรจงยิงลูกนี้โอ้โหบอลมันเช็ดเสาเข้าไปบอลมันโค้งเนี่ยครับแล้วเสียบเข้าไปสวยงามมากครับ
อยุธยาสวนขึ้นมาบ้างเติมเกมขึ้นมาจังหวะนี้อ้าวครับยังไปได้อยู่จังหวะนี้ยังไงครับเวโรจน์เวโรจน์ลากเข้าไปเวโรจน์ยิงเรียบร้อยครับสามประตูต่อศูนย์โอ้โหอุทัย
ดูครับเวโรจน์ลุยมาแล้วเลี้ยงผ่านไปดื้อๆเลยครับผ่านมาเซโลยาโลและจิ้มผ่าน จิรวัตรเข้าไปครับ ความเยือกเย็นของเขาเนี่ยครับ
นี่เปลี่ยนชื่อแล้วเปรี้ยงเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห
สองนัดสามประตูครับเวโรจน์ป้อมบุปผา
ให้มายัสเซียอิสลามี เกมขึ้นมาทางด้านขวาครับเนติธร เนติธรลากตัดเข้ามาฝากสั้นๆให้ไคเก้ไคเก้เข้าขวาแล้วยิงโอ้โห สี่ศูนย์ครับเต็มข้อดีเหลือเกินครับไคเก้ไลเมส
โอ้โห เนี่ยครับมีเวลาเยอะด้วยไม่มีใครเข้าครับแล้วก็กดด้วยขวาลูกนี้บอลมันพุ่งเสยตะข่ายเข้าไป เต็มแรงเลยครับจิรวัตรไม่ทันแล้วครับ ยิงดีเหลือเกินครับ
เบรดฟอร์ด หยอดลูกนี้ออกมาทางด้านซ้ายทำได้สวยกับอิซ่าโมฮัมเหม็ดอิซ่าเปิดมาลูกดีจิ้มเอาแล้วครับจังหวะนี้ของไบโยล้ำหรือเปล่าถ้าไม่ล้ำก็หนึ่งสี่แล้วครับ
ไข่แตกแล้วนะครับ บอลมาจากเจมส์เรดฟอร์ดนี่ถึงอีซ่าครับ อีซ่ามองแล้วเปิดลูกนี้เหมือนจะไม่มีอะไรโอ้ไม่รับหน้าแน่นอนครับวิ่งสอดมานะครับ แนวรับของอยุธยาเองก็พลาดนะครับปล่อยให้กับบรูโน่ไบโยเนี่ยคนเดียวโล่งๆเลยครับ
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับอยุธยายูไนเต็ดทำได้นะครับบุกมาเอาชนะอุทัยธานี เอฟ ซี ถึงถิ่น สี่ ประตูต่อหนึ่งครับ
เป็นประตูที่เกิดขึ้นในครึ่งเวลาหลังทั้งหมดนะครับไคเก้ไลเมสคนนี้กดไปสองประตูครับ จบเกมครับเป็นอุทัยธานีที่แพ้ไปหนึ่งประตูต่อสี่ครับ
ครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับเราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าอย่าลืมติดตามชมไฮไลท์ของเกมกันนะครับหลังจากนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ